สวัสดีครับทุกคน นี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วครับ ผม กลับมาอยู่กับผมวันนี้ผมจะมาเล่นแก้ตัวหมาป่าเดียวดายที่คลิปก่อนหน้าที่ผมแพ้นะครับ มาดูกันว่าผมจะแพ้อีกไหม ไปกันเลย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมารีวิวรหัสนะครับ จะมารีวิวรหัส ว่ารหัสผมมันมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นปืน ถนัดผมว่า AK โอ้เฮ้ยผม เอ้าฝั่งผมชนะ แล้วอะไรอ่ะ ตอนนี้ถือว่าไม่นับนะครับ ไม่นับนะครับ ไม่นับ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้ไม่นับไม่นับ <coughs> มันง่ายเกินไปเปล่า
Time to slice and dice. Time to slice and dice. Time to
ไปกันต่อ มาละ ฝั่งเขาเป็นคนเลือกนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนั้นทุกคนเห็นไหมตอนแรกอะ มันเป็นบั๊กหรือแดงแป๊ดเลยนะ เขาตายแล้วเหรอ โอ้ กระจอกก็ Oh my god จะเล่นเป็นปืนซองยาวแล้วกัน ผมจะเล่นมาทางนี้นะครับ ผมจะใช้ระยะทัศยะของผมพุ่งไป เฮ้ย เหมือนเข้าไปทางนี้ค่ะ โดนตัวเองเต็มๆ ขึ้นมาดีกว่า โอ้ย ผมแพ้ว่ะ พี่นะครับ ผมแพ้ครับ แพ้ตาเดียวครับ ผมแก้แค้นใหม่ เดี๋ยวเอาใหม่แล้วกัน นี่ครับ ชนะครับ ชนะ เออ โห ดูกับโปรไฟล์น่าจะตึงนะ นี่แต่เรียนระเบิดระเบิด มันจะไม่อยู่แล้ว นะครับ ก็ชนะ เออ ตอนนี้ก็ผมก็ชนะ ชนะครับ ตานี้ผมก็ชนะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ผมก็ใช้เวลาไม่ค่อยนานนะครับ ในการชนะตานี้นะ
Time to slice and dice. Time to slice and dice.
เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นอีกตาหนึ่งก็แล้วกันครับ
Time to slice and dice.
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะซื้อปืนนี้ ก็สองควงนะ พีกับสองควง ก็ชนะครับ ผมเพื่อนเขาน่าจะกลับมาได้ครับ นี่คือโปรไฟล์ที่กลับมาเลยเอ้าแล้วก็ชนะ เอ้า
Good. The Yagami's name will live onward.
มาเมสองก็เก้าชนะเฉย แกลาวไทย อะไรวะ
Time to slice and dice.
เดี๋ยว ผมจะพาไปดูแรงผมก่อนนะ นี่แรงผมก็อยู่ประมาณนี้นะ แรงใหญ่4ดาว ส่วนแรง4วิ4อยู่139ดาวนะครับ มันก็ใกล้จะรีแรงด้วยครับสำหรับคลิป นี้
Time to slice and dice.
ไว้พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไปแล้วนะ ครับ
Time to slice and dice.
ไปนะครับจุ๊บจุ๊บสุ